นางเอกหน้าสวยสาดแซ่บๆ ยั่วๆ เมินกระแสข่าวอันฟอลแฟนหนุ่ม ไม่รู้ว่าแค่มือลั่นหรือตั้งใจจริง แต่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วสำหรับนางเอกหน้าสวยปราง กัญญ์ณรัณ หรือเลดี้ปราง มีคนพบว่าเธอได้กดอันฟอลโล่แฟนหนุ่มโต้ง ทูพี จนชาวเน็ตจับผิดความสัมพันธ์หรือจะรักร้าวอีกคู่ ทั้งที่คู่นี้ก็สวมแหวนขอแต่งงานกันไปแล้ว แต่เรื่องราวดังกล่าวเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพราะทั้งปรางและหนุ่มโต้งก็ยังไม่ได้มีใครออกมาพูดหรือชี้แจงอะไร ล่าสุดเลดี้ปรางคนสวยก็ยังคงไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ทะเล พร้อมเสิร์ฟภาพสวยๆแซ่บๆ เช็คอินเกาะพีพีในชุดสีขาวสุดว้าวกับวิวทะเลสวยๆ ทำให้น่ามองไปทุกจุดเลย